นี้ไม่มีทางไป แทบหมดชีวิต มาคิดเสียดายไม่มีจุดหมายที่ได้มุ่งมาขอบคุณแม่นันนะครับ ไม่ไหนนะลูกนะ พ่ออยู่นี่ทุกคนลูก ความทุกข์เจ้าเอ๋ย ชีวิตเจ้าเอ๋ย แทบหมดไปเลยไม่เคยพบมาชีวิตอันคัดของวัชรินทร์ ต้องมาสูญสิ้นแผ่นดินของข้า ต้องอุ้มลูกชายพอไร้ชายคาเพื่อจะมุ่งหน้าหาเลี้ยงกายโอ้ อนาถวาสนา ตัวข้าเกิดมาจำต้องเสี่ยงภัยต้องอุ้มลูกน้อยลอยลงไป ไม่รู้จะตายหรือว่าจะเป็น ไม่เป็นไรลูก ไปนอนเถอะลูกนะ ไป เจ้าจะมุ่งหน้าไปช่วยแม่เจ้าของพ่อไปลูก
และแล้วสายตาของวัชรินทร์ ก็มองเห็นธงของพระองค์ฟ้าพยายามถูกลดลงครับ
ไม่จริง
กลับกลายเป็นธงของฟ้าสุดท้าย
เป็นไปไม่ได้
ตอนนี้ เก้าอี้หมดแล้วเปิดฟรีครับพี่น้องเข้ามาด้านในเลยครับ
เจ้าวัชรินทร์ อุ้มลูกเฝ้า แต่ทุกข์ในใจ ไม่รู้สีนวลอยู่ไหน เฝ้าแต่ไทย แต่ทาม มองไปยังเมืองอินทบัต เห็นธงสะบัดย้อนเศร้า มองเห็นทหาร ทุกเหล่า เดินออกเข้า ล้นลาม เราก็ทหาร มีนาย มีเข้าข้างฝ่ายศัตรู ไม่ผิดพวกผิดหมู่ ให้คนเขาขู่ เดินข้าม อุ้มลูกเดินหิว ไปบ้านทิว ไผ่งาม ไปลูก
และแล้ว
ไปกับพ่อ พ่อจะเลี้ยงดูเจ้าเองลูก
วัชรินทร์ครับก็ได้พา ลูก